สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันแนวข้อสอบที่เป็นรูปภาพกันต่อนะคะอ่ะวันนี้เนาะข้อที่หกนะคะเป็นรูปตู้เย็น ตู้เย็นภาษาเกาหลีเรียกว่าเนงจังโกนะคะคำว่าเนงแปลว่าเย็นนะ นะคะ เช่นหลายคนอาจจะเคยเห็นคำว่าเนงมยอนแปลว่าบะหมี่เย็น เนงซูแปลว่าน้ำเย็นซูแปลว่าน้ำนะโอเคนะคะอ่ะคราวนี้เวลาพูดถึงตู้เย็นเนี่ยก็ต้องรู้จักสองอย่างเนาะช่องข้างบนส่วนมากจะเป็นช่องฟรีซที่เราใส่ไอติมใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้เรียกว่าเนงดงชีเป็นช่องฟรีซนะ ส่วนข้างล่างนะคะที่เราใส่พวกผักผลไม้นมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่องข้างล่างช่องแช่เย็นธรรมดาเนาะจะเรียกว่าเนงจังชีล อ่ะคราวนี้มาดูศัพท์ข้ออื่นกันนะ ชาดงชาแปลว่ารถยนต์หรือเรียกสั้นๆว่าฉะก็ได้นะคะ เซทักกีแปลว่าเครื่องซักผ้า คำว่าเซทักคาดา แปลว่าซักผ้า หรือเราใช้คำว่าปัลแลฮาดาก็ได้นะ แปลว่าซักผ้าเหมือนกันนะคะ แถมให้นะ ร้านซักรีดนะคะ เรียกว่าเซทักโซ นะ แล้วก็น้ำยาซักผ้านะคะ เรียกว่าเซทักเซเจ โอเคเนาะนะคะ กีพวกนี้มาจากคีกีคีเกเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสามนะชอนฮวากีชอนฮวาแปลว่าโทรศัพท์เหมือนกันนะคีแปลว่าเครื่องนะคะชอนฮวากีก็คือตัวเครื่องโทรศัพท์นะคะ มาดูกันที่ข้อที่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นรูปปฏิทินเนาะ ภาษาเกาหลีนะคะคำว่าปฏิทินเรียกว่าทัลยอกนะคะ หลายคนจะรู้เนาะคำว่าทัลแปลว่าเดือนอยู่แล้วเนาะให้นึกถึงทัลยอกนะคะ บอกในเดือนหนึ่งมีกี่วันวันที่เท่าไหร่อย่างนี้เนาะนะคะอ่ะข้ออื่น ชินมุนแปลว่าหนังสือพิมพ์ ซูช็อปนะคะเป็นสมุดเล็กๆอ่ะนะคะ ขนาดประมาณเท่ามือเนาะซูแปลว่ามือนะคะซูช็อปจะเป็นแบบสมุดเล็กๆ หลายๆคนจะเคยเห็นสมุดประมาณเนี้ยนะคะที่เล็กๆนะคงแฉกแปลว่าสมุดจดจำได้เนาะแฉกแปลว่าหนังสือคงจริงๆหมายถึงว่างเปล่านะคะ หนังสือที่มันว่างเปล่าก็คือสมุดจดนั่นแหละนะ ต่อมานะคะ ข้อที่แปดอันนี้เป็นรูปเงินนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักคำนี้อยู่แล้วเนาะ ทนนะคะ แปลว่าเงินคำว่ามีเงินไม่มีเงินหลายคนอาจจะพูดได้อยู่แล้วเนาะมาดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เรามีหรือไม่มีอะไรใช้คำนาม e หรือกา ถ้ามีตัวสะกด ใส่ e ถ้าไม่มีตัวสะกด ใส่คานะนะคะคำว่ามีใช้คำว่าอิตา ไม่มีใช้คำว่าออบตา เพราะฉะนั้นมีเงินเรียกว่าโทนี่อิซอโยเพราะทนมีตัวสะกดเนาะ อันนี้คือมีเงินนะ ถ้าไม่มีเงินเรียกว่าโทนี่ ออปซอโยนะคะอันนี้แถมให้เนาะ ต่อมานะคะคำว่า 카드 คือการ์ดนะคะ บัตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เช่น บัตร credit card เรียกว่า 신용카드 นะคะ 우표 แปลว่าสแตมป์ 공책 คือสมุดจด เมื่อกี้เห็นไปแล้วเนาะ มาต่อกันนะคะ อันนี้นะ วิทยุนะคะ วิทยุใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาอังกฤษนะคะ radio เนาะ ภาษาเกาหลีใช้เป็น 라디오 พวกนี้เป็นคำทับศัพท์ทั้งหมดเลยนะเนี่ยใน choice อันที่หนึ่งคอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะคะ ต่อมานะข้อสาม 카메라 หรือเราใช้คำว่า 사진기 ก็ได้นะ ใช้ทับศัพท์เหมือนกันนะคะ 카메라 แปลว่ากล้องถ่ายรูปเนาะ 텔레비전 อันนี้นะคะก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษมานะ television ก็คือทีวีนั่นแหละโทรทัศน์นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสองอ่ะข้อสุดท้ายของ part นี้นะคะ อันนี้เป็นรูปนามบัตรนะคะ มีเขียนชื่อนามสกุลนะ มีบริษัทที่ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่านามบัตรเรียกว่า 명함 คำว่า 명 แปลว่าชื่ออยู่แล้วนะคะ เช่น ภาษาเกาหลีชื่อนามสกุล แต่คนเกาหลีเอานามสกุลขึ้นก่อน เขาก็จะเรียกว่า 성명 ถ้าแปลตรงตัวคือนามสกุล แล้วก็ชื่อนะคะ 명 ก็คือ이름นั่นแหละนะคะนะเช่น อาจจะเคยได้ยินคำว่า 유명 유명하다 แปลว่ามีชื่อเสียง 유 รากศัพท์ฮันจาภาษาจีน แปลว่า 있다 มี 명 แปลว่า 이름 นะคะ เพราะฉะนั้น 유명하다 แปลตรงตัวมีชื่อเสียง โอเคเนาะอันอื่นนะคะ 수첩 สมุดโน้ตเล็กๆเนาะ 달력 หมายถึงปฏิทิน 여권 แปลว่าพาสปอร์ตนะคะ หนังสือเดินทาง โอเคเนาะ